สวัสดีครับคุยกับช่อง Nipattha Prompila นะครับ ตาแรกเลย impostor เลยฮะโห ผมเล่น Among Us มานานแล้วนะ Among Us เนี่ย เล่นมานานแล้วครับ แต่ก็ ไม่ได้เล่นมานานแล้วเหมือนกัน ออกซิเจนนะทำเป็นกดรหัสทำเป็นกดรหัสแต่ไม่ได้กด ทำเป็นกด สีเหลืองมาสีเขียวตายครับ นี่เล่น impostor สามคนใช่ไหมเออใช่ครับ ไม่มีเวลาให้โหวต ออกไปสองคนเลยอ่ะ ผมพูดเสียงเบามากแปลกๆครับ <coughs> โอเคฮะ เอ๊ะ นี่ผมจะทำเป็นอะไรไป impostor เรียบร้อย เออ อะไรเนี่ย เอาหมวกเนี่ยครับคงไม่ได้ impostor ละ ไม่ต้องลุ้นเนี่ยไม่ได้ impostor ละ crewmate มา มีห้องแอดมินนะฮะ เวทรูดบัตรหรือเปล่า อยากเลือกสีฟ้าอ่อนไหนบัวไหนบัว อืม ใครจะเป็น impostor แล้วเนี่ย อ๋อเล่น impostor เขียวเข้มบอก โซเป็น impostor ที่ส้ม แต่สี ผมว่าสีเขียวเข้มเหรอ ที่เขารู้ได้ไง สีส้มออกแต่สีเขียวอะไร ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ พยายามไม่พิมพ์ พิมพ์สักครั้งก็ได้เดี๋ยวพอเราพิมพ์เกียร์เขารู้ว่าเราเนี่ยเพราะเราสีเขียว ยังไงดีเนาะ ต้องพิมพ์นะเฮ้ย เขาโหวตใครกันสีฟ้าเหรอ เอ้า สีฟ้า impostor อะไรเนี่ย โอเคต่อไปครับ quest ที่เหลืออีกสอง quest ครับ แล้ว เฮ้ยใครดูกล้อง ไปดูห้อง เราจะดูนี่ สองคนเลย เดี๋ยวนะ สีโอ้วิ่งไป ไม่มีใครไปห้องแอดมินเหรอ ไม่มี ดูดีถ้ามีแปลว่าเขาน่าจะออกจากห้อง ท่อห้องแอดมินไม่ผิดมันโอทู นี่ ไม่มี แป๊บนึงนะ สีเขียวนั่นแหละเพื่อน เพื่อนเชื่อเรา กรีน อืม นี่ไงนี่ไงโห เยอะจริงๆ ใช่ไหม เออถูก crewmate เรียกไม่ค่อยได้ เออ What crewmate เออ ฮะ อย่างตาที่เราโปรชัด เขาเป็นแฮกเกอร์เขาโปร คือเริ่มมาไม่ทันทำอะไรอ่ะชนะเลยอ่ะอะไรเนี่ย ขึ้นรูป crewmate อยู่นะยังไม่ทันเริ่ม อะไรเนี่ย ไม่รู้ใครโปรได้หนึ่งในสามคนนั่นแหละน่าจะสีดำมั้งนะ อัดไปกี่นาทีแล้วหกนาทีโหนานอยู่นะ คลิปนี้ยาวๆครับ สักยี่สิบนาทีไม่ไม่ไม่ยาวเกินยาวเกิน เล่นเหมือนเพลินดีกว่า อืม hello เขายังพิมพ์ผิดเลย เฮ้ย hello พิมพ์นี้ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ฮาว ทู อันนี้อะ user โอเค นี่เขาพิมพ์ว่าอะไร ดูรู้เราจะเริ่มเกมเร็วๆเร็วเร็ว เกม กดสิเฮ้ย ผมทำการเปลี่ยนห้องนะฮะ สีฟ้าว่างไหม คนไม่ทันกดทันด้วย ก็ก็คุณรู้ไม่เอ็ด เอาเลยครับ จังหวะนี้ มี quest เนี่ย cafeteria ทำโหลดไฟล์ใน cafeteria เอาละฮะ อันนี้แบบ speed คูณสามนะ ผมลืมไปเวลาอัดคลิปต้องปรับเป็นแบบเลื่อนจอยสติ๊กแบบนี้นะดูทางซ้ายอะ นะ ปกติผมเล่นแบบ ไม่มีจอยสติ๊กนะ แต่ว่าอะไรเห็นว่าทำอย่างเงี้ยไม่งั้นคนดูงง ผมว่า เราดูแชทกันดีกว่า ก็มีโอกาสเป็นสีฟ้านะเพราะสีฟ้า แปลกๆ ตรงนั้นไม่ต้องไปรักก็ได้นะ นะครับ สีม่วงโดนไปสองครับ มีคนออกแล้วก็มีคนโดนไปสองเลย เออผมควรจะสกิปนะ โหลดไฟล์ไปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับอ่ะ อ่ะตอนตอนแรกผมเล่นด่านหนึ่งไปแล้วใช่ไหมครับด่านเนี่ยใช่ไหมทุกคน เดี๋ยว อี พี สองผมจะเล่นเป็นด่านนี้แล้วกัน ด่านสองอ่ะ ก็ อี พี สามผมก็จะเล่นเป็นด่านนี้แล้วกัน นี่ ด่านนี้ครับ โอเคครับ ไปเจอกันใหม่คลิปถัดไปขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับนี่ดูการเล่นอ่ะ นี่ นี่แบบจอยสติ๊กอันนี้อ่านว่าจอยสติ๊ก อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกครับโคเทอร์ละอ่านอ่านมั่วนะ